สวัสดีครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับเป็นของคุณพี่ปิยพงศ์นะครับสั่งไปที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความกรุณากับทางร้าน M Max Solar Cell นะครับชุดนี้นะครับท่านใดที่ประสบปัญหานะครับที่มี ผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่ต้องการออกซิเจนนะครับเป็นออกซิเจนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วในพื้นที่นั้นนะครับไฟดับบ่อยนะครับเรียกได้ว่าไฟดับบ่อยเลยนะครับ การใช้งานของออกซิเจนระบบออกซิเจน ช่วยในการระบบหายใจของผู้ป่วยติดเตียงนั้นต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไฟดับปุ๊บเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงที่อาจจะเสียชีวิตได้นะครับจึงต้อง ปรึกษานะครับ คุณพี่ให้ความกรุณาปรึกษากับทางร้านนะครับก็เลยจัดระบบนะครับระบบเป็นระบบสำรองไฟนะครับที่จะเอาไปจ่ายไฟให้ต่อเนื่องนะครับในการใช้งานของถังออกซิเจนนะครับถังออกซิเจน ตัวนี้นะครับคุณพี่สั่งมานะครับเป็นอินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับเป็น Deep Cycle Gel 100 แอมป์2ลูกนะครับ ส่งให้วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสนใจสินค้าหรือว่ามีปัญหานะครับในเรื่องของระบบต่างๆอยู่นะครับสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ หลักการทำงานนะครับหลักการทำงานของอินเวอร์เตอร์ทางร้านนะครับ เวลาที่ มีการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะบายพาสตัวเองนะครับบายพาสตัวเองผ่านระบบ ไปเลยนะครับไปจ่ายให้โหลดเลยแต่เมื่อไหร่ที่ไฟดับปุ๊บเนี่ยเขาจะจ่ายเอาแบตเตอรี่ขึ้นมาจ่ายแทนนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานจะตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเวลาที่ไฟไม่ดับจะบายพาสตัวเองนะครับแล้วก็ ชาร์จลงแบตรอไว้นะครับเมื่อไหร่ที่ไฟดับนะครับ 3-4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงหรืออาจจะดับเป็นวันก็แล้วแต่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ แบตเตอรี่ของลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้สามารถสำรองได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับเครื่องออกซิเจนพัดลมไฟแสงสว่างนะครับเพื่อร้อนด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการสำรองแอร์ด้วยก็จะมีเป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับก็คือเป็น 3,000 วัตต์นะครับใช้แอร์ได้ 12,000 BTU นะครับถึง ตัว 7,000 วัตต์เลยนะครับมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับทีนี้ผมจะแนะนำวิธีการต่อใช้งานนิดนึงนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับต่อเข้าขั้วแดงบวกดำลบเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับอนุกรมกัน ส่วนไฟการไฟฟ้านะครับต่อเข้าที่ช่อง AC input นะครับต่อเข้าที่ช่อง AC input ไฟการไฟฟ้า output ต่อไปจ่ายให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยหรือว่าจะเสียบจากตรงนี้ก็ได้ก็คือต่อไปจ่ายให้กับเครื่อง ออกซิเจนได้เลยนะครับทีนี้การใช้งานนะครับการใช้งานจะเห็นได้ว่าตรงนี้ใช้ไฟการไฟฟ้าอยู่ผมจะ test กับพัดลมนะครับ พัดลมทำงานปกตินะครับเปิดเกียร์3เลยแต่เมื่อไหร่ที่ผมถอดการไฟฟ้าออกนะครับสมมติว่าการไฟฟ้าดับนะครับถอดปลั๊กออกเลยปุ๊บนะครับ จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์การไฟฟ้าหายไปนะครับแต่ว่าพัดลมยังทำงานต่อเนื่องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สำคัญนะครับที่ ต่อระบบการช่วยชีวิตหรือว่าระบบออกซิเจนนะครับ ต้องมีความต่อเนื่องนะครับ เมื่อไหร่ที่การไฟฟ้ามาใหม่นะครับ การไฟฟ้ามานะครับ ผมเสียบการไฟฟ้าเข้ามาจ่ายละ นะครับ ผมเสียบการไฟฟ้าเข้ามานะครับ จะขึ้นรูปสัญลักษณ์การไฟฟ้านะครับ เครื่องก็จะกลับมาชาร์จลงแบตด้วยนะครับ รอไว้นะครับ ชาร์จแบตรอไว้นะครับ เวลาที่ไฟดับปุ๊บก็จะตัด ขึ้นมาจ่ายแทนการไฟฟ้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความต่อเนื่องในการใช้ไฟเนี่ยเรียกได้ว่า จะไม่มีช่วงวินาทีไหนนะครับที่ไฟดับเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อความปลอดภัยนะครับ ท่านใดที่มีผู้ป่วยอยู่นะครับ ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วต้องการใช้แอร์แล้วก็เครื่องออกซิเจน หรือว่าใช้แค่พัดลมไฟแสงสว่าง แล้วก็เครื่องออกซิเจนนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ป้องกันในช่วงที่ไฟดับนะครับ เพราะว่าไฟดับเนี่ยเราไม่สามารถคำนวณได้เลยว่าจะดับกี่ชั่วโมงนะครับ จะดับกี่ชั่วโมงนะครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ ร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก 0816806051 ครับ 0816806051 ครับ